น่ารำคาญกูไม่ น่ารำคาญไว้
บางคนเขาไม่ได้อยากฟังมันพูดมันพูดอยู่นั่นแหละอีสีเหลืองจะพูดแบบเหี้ยอะไรนะ
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
บีบีดีบีดีดองดอง
มึง
กูไปเลย
ฟัง
ปีขนมปี เจอกี่หมด
ไป หุบปากไปน่ารำคาญหุบปากไป
นะคะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกเหรอ
กี่หมดกี่หมด
ถ้าเขาเนี่ยเรียนโง่
ไหวไหมพี่ไหวไหม
นี่มี
หยอกเองแล้วไม่ไหวแล้ว
มั่วเผื่อมันจะเป็นโจ๊ก
ไม่ไหวก็กันนะนะคะ
โอ้ย
คือตอนนี้ แถมฟรีนะคะตัว
โอเค
หายนี่
หนึ่งค่ะคือตอนนี้แถมฟรีค่ะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้ ยมือมือมือพูดให้มันรู้พูดให้มันรู้เรื่อง
ส่งฟรี ซี เอ็น นะคะ
ไอ้สี
ส่งฟรีค่ะ
พี่ โอเค
เออแม่พี่จะพี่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 
ค่าส่งนะคะไม่คิดค่าส่งเลยค่ะเพื่อตัวอะไรก็ได้ค่ะเช่วยกิน
พี่ภาษาอะไรอยู่เลย
โอเค โอเค
อย่างโง่ให้ตัวเองหมด
ไอ้หมดกี้มาแล้วค่ะไว้กันนานแล้วนะคะ
ว่า เอ้ยมึงเตะมันหน่อยดิมึงเตะมันหน่อยดิ
หาเลย
แม่ง
ตัวที่ปวดขี้ที่ต้องขายอีกแล้วนะคะ
เออเจอกูที เกิดจะไม่รู้จะไม่รู้เกิดจะไม่รู้จะไม่รู้สาม
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะได้กี่กี่
ดู ผู้ขี่แบบผู้ขี่นี่ไปแบบผู้ขี่แบบผู้ขี่
มาโหวตเราทำไมเราไม่ได้เป็น
โหดู ไม่อยากอยาก
กี่
เดินไปห้องไฟ แต่เองเดินนำหน้าเราเราก็ต้องเดินตามเองไปข้างหน้าดิ
โอ้
ได้กี่กี่ปวดขี้ได้ว่าจะนะนะคะ
ดู
เนี่ยเองจะมาโหวตเราทำไม
ซื้อตอนนี้แถมฟรีตัวหนึ่งค่ะ ซี เอฟ เอฟ เลยนะคะ ซี เอฟ เลยค่ะ เจ๊นะแถมฟรีก็แถมฟรี ส่งฟรีก็ส่งฟรี
ตำรวจแถวนี้มันมีคนบ้าหนึ่งคนครับคุณเมือง
ส่งฟรีก็ส่งฟรี ส่งฟรีนะคะ
โหวตเราทำไม
ใครมันโหวตมีโจ๊กเกอร์โอ้อะฮะอะฮะ
ส่งฟรีก็ส่งฟรีส่งฟรีก็ส่งฟรีนะคะ
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลือง
ส่ง
เลย
ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีนะคะ
โอ้ทำไมไม่
เรื่องที่หัวขี้ไป
ทำไมไม่ฆ่ามัน
จัดการนะคะ
โอ้ทำไมไม่ฆ่ามันด้วยเหี้ยรำคาญเว้ย
ที่หัวขี้ได้ไหมแล้ว
หมดนี้ หมดนี้
ใช่แล้วค่ะ เฮ้ยขี้หัวขี้มาอีกแล้วค่ะ
จะมาโหวตเราทำไม
เดินตามเอง
ส่งซื้อฟรี
เองเป็นหรือเปล่า
ซื้อตอนนี้แหละฟรีซีเอ็มนะคะตัวละร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นค่ะ
โหวตเราเพื่อเราเป็น
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ลูกเรือจะมาโหวตเราเพื่อเราเป็นคนดีเนาะ ถ้าไม่ถ้าอยากเอาคนดีออกก็โหวตเลยอ่ะถ้าอยากเอาเราออกอ่ะคนดีอ่ะเออเราเอาโหวตเลย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แถมฟรีตัวหนึ่งนะคะ
เอาสิ
ส่งฟรี ซี เอ็ม เอฟ นะคะตัวละ
หมดฟ้าพี่ดิ
ถ้าอยากเอาคนดีออกก็โหวตเราเลยเอาเชิญ
ปีก็ส่งฟรีส่งฟรีก็ส่งฟรี
โอ้ย เออ เออ
ส่งฟรีก็ส่งฟรี
โอ้ยตายแล้วโบ้
ไปเล่นกับเขา ทิ้งเพื่อน
คุณเหนื่อยวะ
ทิ้งเพื่อน
กูตาย เหนื่อยกับตายที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูท้อกับตายที่แล้วอ่ะ
ท้อยังไงมันตายคู่ดิอีบ้า
ช่วยช่วย ยกเสร็จ เราอย่างว่า
Imposter? A malodorous offense to my palate.
คน
สีเหลืองเป็นนายอำเภอครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สี
ให้ตอบเองหรือเปล่า
ผม
สีน้ำตาลเป็นนายอำเภอครับสีน้ำตาลเป็นนายอำเภอ
ไม่แต่ผมเห็นเขาโดดท่อนะ
ผมผมนี่แหละเป็นครับผมยอมรับครับ
เห็นสีน้ำตาลโดดท่อนะคุณ
นี่แหละ
ถ้าเอง report หรือเปล่า
โอ้โหผมอุตส่าห์นึกผมอุตส่าห์นึกว่าเป็นนายอำเภอ อีหลอกลวงผม
สีน้ำตาลโดดท่อตอนคือผมเขานึกว่าผมทำ quest มั้งแล้วคือผมทำเสร็จพอดีได้ผมเห็นเขาโดดท่อในห้องไฟเว้ย
ผมโดนควบคุมครับเอาตรงๆอ่ะเอา
วิญญาณนะเพราะน่าจะฆ่าเอง
ผมโดนควบคุมครับ
report เอง
คุมครับโดนควบคุมครับ ผมโดนโทษควบคุมครับ ผมโดนควบคุมครับบทข้ามให้หน่อยครับ บทข้ามให้หน่อยครับ บทข้ามให้หน่อยครับ
มันโหวต
โดนควบคุมครับ
กูร้อนชิบ อืม มึงมึงฟ้องเขาครบเลยเลย
เห็นปะเห็น
กินกิน
ตัวกี่ไม้
คือได้คนบอก ต้นแม่ต้นตา
ทำไมเหลืองชอบกด report ตลอดเลย งงปะทำไมเหลืองชอบกด report
ผมเพิ่งสแกนตัวแล้วผมโดนเชิดหุ่นหุ่น
ใช่ครับมันมันมีหมอครับมันมีหมอ มันมันมีหมอทำไมต้องรีบกด
สแกนตัวเลยอ่ะ
report ครับ
เหลืองกด report ตลอด
สีขาว สีขาวเป็น
กดเหลืองได้ปะ
โอ้โห เหลืองเหมือนรู้อ่ะ
เหลืองอย่างตึงอ่ะชอบชอบ เอาไปเลยหนึ่งหัวใจ
ไปแล้วนะ ดูละ
โอเคบ๊ายบาย
My performance?
ความเสี่ยงเป็นเพียงโอกาสที่แอบแฝง โชคชะตาก็เหมือนลูกเต๋า
คือตัวสีเขียวปะ
ถึงจะลา
แปดอาร์โอ ไอ้เขาบอกว่าแปดแล้ว ทุกคนสีขาวฆ่าต่อหน้าต่อตาเราเลย
ที่ไหน
เมืองสีขาวเป็นสีขาวฆ่าเพื่อนเราต่อหน้าต่อตา
เออ